สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงสุขภาพดีกับหมอฟื้นฟูนะคะ ท่านผู้ชมที่เคยมีปัญหาการบาดเจ็บ หรือเอ่อมีปัญหาเรื่องของระบบประสาทคงเคยเห็นนะคะอาอาจจะมีพี่น้องเห็นว่าเวลาเดินนะคะ หรือเวลาที่ทำกิจกรรมต่างๆ มักจะมีอาการเกร็งหรือโทนเอ่อความตึงตัวของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูเกี่ยวกับการรักษาภาวะเกร็งของกล้ามเนื้อกันนะคะ โดยในวันนี้หมอมีนายแพทย์ชนะศักดิ์หทัยอารีรักษ์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ จะมาร่วมสนทนากับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะสำหรับอาการเกร็งนะคะของคนไข้เราจะพบเห็นว่าอย่างเช่นคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์นะคะหรือคนไข้อ่อนแรงเนี่ยมักจะมีความผิดปกติของความตึงตัวของกล้ามเนื้อค่ะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
ไม่ทราบว่าอาการแบบนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ก่อนอื่นก็คือว่าในส่วนของเรื่องของการเกร็งนะครับ
ค่ะ
ที่เรามักจะพบกันเนี่ยเราจะพบกันในส่วนของคนไข้ที่มีปัญหานะครับในเรื่องของระบบประสาท ซึ่งเป็นระบบประสาทส่วนกลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โรคที่เราจะรู้จักกันดีก็คือโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ หลอดเลือดสมองค่ะ
นะครับซึ่งจะมีอาการเกร็งได้ในร่างกายซีกใดซีกหนึ่งนะครับ
ค่ะ ซีกซ้ายหรือซีกขวาอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ หรือว่าเราอาจจะเจอได้ในโรคของสมองบาดเจ็บนะครับอย่างเช่นอุบัติเหตุทางรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่เรา
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
อาจจะพบเจอกันได้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ค่ะ
หรือในเด็กที่เป็นโรคสมองพิการนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีอาการเกร็ง
ค่ะ
มีการตึงตัวของกล้ามเนื้อขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ พวกนี้นี่อย่างเช่นเวลาที่เขาเดินแล้วมันดูแข็งแข็งอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
โรคของอาการเกร็งเนี่ยก็จะเป็นปัญหาของกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งมีการทำงานผิดปกติไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วเวลาที่กล้ามเนื้อของเราเนี่ย ทำสั่งการเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะสามารถสั่งให้ให้เคลื่อนไหว หรือว่าให้หยุดการทำงานได้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
ด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
แต่ว่าในกรณีของคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องระบบสมองไขสันหลังก็ตามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีปัญหาในส่วนของการยับยั้ง
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่ขยับเนี่ยก็จะมีการขยับเกินนะครับ มีการกระตุก
อืมค่ะ
มีการเกร็งขึ้นมาได้
อย่างเดินแล้วก็กระตุกอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
อย่างเช่นการเดินแล้วกระตุกนะครับ
ค่ะ
หรือว่าเดินแล้วเกร็งขึ้นมานะครับ
อืมค่ะปกติเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยเรามีวิธีการรักษาภาวะเหล่านี้อย่างอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ตามปกติแล้วไม่ใช่ทุก
ค่ะ
ทุกรายที่มีการกระตุกหรือเกร็งเนี่ยจะเป็นภาวะ
อืมค่ะ
กล้ามเนื้อเกร็งตัวนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
เราก็จะต้องมาตรวจแล้วก็วินิจฉัยกันก่อนว่านี่คือภาวะเกร็งของกล้ามเนื้อที่เกิดจากระบบประสาทส่วนกลางหรือไม่นะครับ
ก็คือค่ะ อืม ค่ะก็ ค่ะ
หลังจากนั้นแล้ว เราก็จะ เริ่มวิธีการรักษากันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิธีการรักษาที่ นับว่าดีที่สุดก็คือว่าการที่เรา
ค่ะ
ไปหลีกเลี่ยงภาวะที่ทำให้กระตุ้นการเกร็งขึ้นมานะครับ
อืมค่ะค่ะ
ในกรณีของคนไข้หลายๆคนที่มีภาวะของเกร็งเนี่ยเกิดจากภาวะที่
ค่ะ
สมอง ทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับคนไข้อาจจะขยับตัวไม่ได้เกิดแผลหรือว่าเกิดการติดเชื้อขึ้นมาซึ่งเราไม่ทราบ
ค่ะ อื มค่ะ อืม อืมค่ะ
คนไข้จะแสดงอาการมาให้เราเห็นด้วยการเกร็งที่มากขึ้น
หมายถึงว่าคนไข้อาจจะมีแผลที่ก้นแล้วทำให้
นะครับ ใช่ครับ
เอ่อ แผลเนี่ยไปกระ กระตุ้นให้เขาเกร็งมากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือเราหาสาเหตุให้ได้ว่าเขาเกร็งขึ้นมาจากอะไรแล้วไปกำจัด
อืม ค่ะ อย่างเช่นถ้ามีแผลก็ไปรักษาแผลใช่ไหมคะ
ต้นเหตุตรงนั้นซะ รักษาซะใช่ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ส-อ่า เรา เราอาจจะรักษาได้แต่ยังไม่ดีแล้วยังมีการเกร็งอยู่เนี่ย มันมีการวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
ครับ วิธีการดูแลเรื่องของการเกร็งเนี่ยในในเบื้องต้นเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเน้นให้ ยืดกล้ามเนื้อก่อน
ยืดกล้ามเนื้อค่ะ
นะครับหรือก็จัดท่าเพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายแล้วก็ยืดมากที่สุดนะครับเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อที่มีแนวโน้มที่จะเกร็งเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อที่มักจะอยู่ในท่าที่หดอยู่ตลอดเวลา
อ๋อค่ะ อืม อืมค่ะ อย่าง อย่างเช่นเวลาที่
นะครับ
เอ่อเรามีคนไข้
งอศอก ใช่ครับ
ที่ข้อติดอะไรอย่างนี้ ต้อง ต้องเหยียด ต้องยืดกล้ามเนื้ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าการยืดกล้ามเนื้อเนี่ย ทำแล้วยังไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนะครับเราก็จะมีการใช้ยา
ค่ะ ใช้ยา
ก็จะเป็นยาลดเกร็งซึ่งจะมีหลายตัวหลายตัวในในท้องตลาดนะครับแต่ว่ายาเหล่านี้เนี่ย
ยาลดเกร็งค่ะ อืม ค่ะ
มักจะมีผลที่ทำให้คนไข้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่วงซึม
อืมค่ะ
แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่ต้องการ
อ๋อ
ในเคสที่เป็น โรคเกี่ยวกับสมอง
อืมก็คือหมายถึงว่าคนไข้ทานยาลดเกร็งแล้วอาจจะง่วงใช่ไหมคะซึมลงอืมค่ะ
นะครับ ครับ ใช่ครับมีการง่วงซึมลง ทำให้การฝึกกายภาพบำบัดการออกกำลังกายการดูแลทั่วๆไปเนี่ยทำได้ด้อยลง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วการรักษาอย่างอื่น ถ้าสมมติไม่ใช้ยาล่ะคะอาจารย์
ถ้าไม่เป็นยา ในส่วนของยากินนะครับเราจะมีวิธีการ
ค่ะ
ที่เป็นการฉีดยาลดเกร็งนะครับซึ่งก็จะมีเงื่อนไขอยู่บางประการนะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้การกินยาก็คือว่าถ้าเกิดว่าคนไข้ในการเกร็ง
ฉีดยาอืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มากนัก
ไม่มาก
หรือว่าตำแหน่งที่เกร็ง ตำแหน่งที่เกร็งเนี่ยเป็นมากหลายๆตำแหน่งทั่วร่างกาย
ทั่วๆไป ค่ะ ค่ะ
ครับเราก็จะใช้การกินยาเพราะยาจะออกฤทธิ์ทั้งทั้งร่างกายเรานะครับ
ก็กินยาดีกว่าอืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามีอาการเกร็งแค่บางส่วนของร่างกายนะครับจุดใดจุดหนึ่งมากเป็นพิเศษ
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็จะมาพิจารณา ในส่วนของการฉีดยาลดเกร็งครับ
ฉีดยาลดเกร็งใช่ไหมคะ หมายถึงว่าคนไข้อาจจะมีเอ่อแขนติดเยอะเป็นพิเศษอย่างนี้หรือเปล่าคะ
คนไข้อาจจะมีเกร็งทั้งตัวแต่ว่าเกร็งไม่ไม่มากนัก
ทั้งตัว ค่ะ
แต่อาจจะมีแขนหรือขาที่เกร็งเป็นพิเศษทำให้
อ่า อันนี้ก็ตรงจุดนี้ก็มาฉีดยาใช่ไหมคะ
ครับ ทำให้รบกวนในส่วนของการใช้ชีวิตประจำวัน
อืม แล้วยาที่ฉีดมียาแบบไหนบ้างคะอาจารย์
นะครับ ยาที่ฉีดเนี่ย
ค่ะ
ก็หมอก็จะแบ่งเป็นหลายประเภทนะครับ
ค่ะ
ประเภทแรกก็คือเราจะใช้เป็นยาชา
ค่ะ
ที่เราจะสามารถฉีดให้คนไข้ได้ใน
อืม
ในกรณีที่มีอาการเกร็งซึ่งเราไม่แน่ใจว่าหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยจะช่วยคนไข้ได้มากแค่ไหนนะครับที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่ายาชาที่เราฉีดไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะออกฤทธิ์ค่อนข้างจะสั้น
อ๋อค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่ามันดี
ค่ะ
เราก็ค่อยไปฉีดยาที่เป็นยาวถ้าเกิดว่ามันฉีดแล้วไม่ดีเนี่ยเราก็จะได้หลีกเลี่ยงไม่ไปฉีดมัดนั้นอีก
ค่ะ ค่ะ เหมือนฉีดลองดูก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เหมือนเป็นการฉีดทดลอง
ทดลองดูก่อนว่าดีไหมนะคะ
นะครับ
สมมติว่าอ่ะถ้าดีอาจารย์จะฉีดยาตัวไหนต่อคะ
ถ้าเกิดว่าดีเนี่ยเราก็มีตัวเลือกที่เป็นยาที่ออกฤทธิ์นานกว่านะครับก็จะมีกลุ่มยาที่ออกฤทธิ์ที่เส้นประสาท
ค่ะ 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 อืม
อย่างเช่นยาตัว ฟีนอล
ฟีนอลค่ะ
นะครับ ก็จะทำให้ตัวเส้นประสาทเนี่ย
อืม
มันเสื่อมการทำงานลงไปทำให้การเกร็งเนี่ยลดลงไปได้นะครับ
อืม ก็คือฉีดเข้าไปที่บริเวณเส้นประสาทใช่ไหมคะ
ฉีดเข้าไปที่บริเวณเส้นประสาทที่ใกล้ๆกับตัวกล้ามเนื้อนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ยาอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นยาแอลกอฮอล์นะครับที่สามารถฉีดได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ แอลกอฮอล์ค่ะ ฉีดเข้าไปทำลายเส้นประสาทที่ใกล้ๆใช่ไหมคะ
ฉีดเข้าไปเพื่อเพื่อทำลายเส้นประสาทบางส่วนนะครับส่วนมากแล้วเราต้องการจะทำลายปลอกหุ้มเส้นประสาท
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ ยาพวกนี้เนี่ยเวลาฉีดแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะออกฤทธิ์ได้ประมาณหกเดือนถึงสิบเดือนแล้วแต่
อืมค่ะ ค่ะ
วิเทคนิคการฉีดแล้วก็แล้วแต่อาการของคนไข้
ค่ะ
นะครับเราจะมีข้อดีของยาอยู่นะครับ
ค่ะ
คือว่ายาเนี้ยสามารถที่จะฉีดซ้ำได้เลยถ้าเกิดว่า
อืมค่ะ
ทำแล้วยังไม่พึงพอใจเราสามารถฉีดซ้ำได้เลยนัดมาอีกสัปดาห์หนึ่งเราก็สามารถฉีดซ้ำได้นะครับและยามีราคาค่อนข้างถูก
อืม ค่ะ ฉีดซ้ำได้เลย ค่ะ ยาถูกด้วยอ๋อค่ะ
ครับแต่ว่าเทคนิคก็จะค่อนข้างจะต้องใช้ เทคนิคที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหน่อยเพราะว่าเราต้องใช้เครื่อง
อ๋อ ต้องใช้เครื่องตัวนี้ใช่ไหมคะคือ
เป็นตัวนำครับ
คืออันนี้คือเครื่องเอ่อกระตุ้นไฟฟ้าวินิจฉัยนะคะเราก็ต้องใช้ตัวนี้นำไปก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
เราก็จะใช้เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องนำทางเรานะครับอย่างเช่นว่าเราต้องการจะ
ค่ะ
ฉีดยาในกล้ามเนื้อในมัดที่ค่อนข้างจะฉีดยาก
อืม ค่ะ
อย่างเช่นเราต้องการนิ้วชี้
อ๋อ ฉีดลดนิ้วชี้เกร็งอ่า
อย่างเดียว
อย่างเดียวค่ะ
เราเราไม่สามารถที่จะไปปัก
อืม
เพื่อที่จะหาได้ถ้าเกิดเราไม่รู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่า เราใช้เครื่องนี้ในการกระตุ้นเราก็จะทราบได้ว่าตอนนี้เนี่ยปลายเข็มของเราเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งของนิ้วชี้หรือไม่
อ๋อ อ๋อ ก็คือหาเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นนิ้วที่เราต้องการหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ครับเป็นกล้ามเนื้อที่เราต้องการหรือไม่ก็จะต้องใช้เทคนิคใช้
อืม
ความสามารถส่วนตัวนิดหน่อย
อ๋อค่ะ
นะครับในการในการทำนะครับ
อืมก็ก็คือใช้เครื่องนี้ช่วยนะคะแล้วถ้าสมมติว่ามันมียาอย่างอื่นไหมคะที่ง่ายกว่านี้มีไหมคะหรือหรือหรือตัวนี้มีข้อควรระวังอะไรไหมคะอาจารย์ถ้ามันถูกมันดีเนี่ยเรา
ครับ ครับ
เราเราใช้ตัวนี้เสมอหรือว่ายังไงคะ
ยาตัวนี้ก็มีข้อควรระวังอยู่นะครับในกรณีที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยในบางครั้ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
คนไข้จะมีอาการของอ่าปลายประสาทที่บาดเจ็บ
อ
นะครับก็คือมีอาการเจ็บเรื่องเส้นประสาทได้อาจจะมีเรื่องมือ
ืม อืม
บวมแดงนะครับและมีอาการปวด
อ๋อ พบได้บ่อยไหมคะ
เกิดขึ้นได้ พบพบได้ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อหลังจากฉีดอ๋อค่ะค่ะ
นะครับหลังจากฉีดไป นะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะดูแลรักษาได้ด้วยด้วยการใช้ใช้ยานะครับ
อืมค่ะ
ภาวะนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะหายได้ภายในสัปดาห์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ค่ะ
นะครับ
แล้วนอกจากยาตัวนี้อาจารย์ยังมียาตัวไหนตัวอื่นอีกไหมคะถ้าเราไม่ฉีดที่เส้นประสาท
ครับก็มียาที่เรารู้รู้จักกันดีเลยนะครับก็คือตัวโบทูลินุม
ค่ะ โบทูลินุมที่ฉีด
ใช่ครับเป็นตัวเดียวกับที่ใช้ฉีดเสริมความงามนะครับ
ฉีดหน้า อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าเราจะฉีดลดเกร็งของกล้ามเนื้อเนี่ยซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยเราจะต้องใช้ยาปริมาณค่อนข้างมากบางครั้งอาจจะต้องใช้ขวดหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ขวดหนึ่งอืม
ในการฉีดหนึ่งหนึ่งมัดมันก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่ปริมาณค่อนข้างสูง
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่าตัวยาเองก็จะมีข้อดี
ค่ะ
นะครับก็คือเรื่องของการฉีดที่ง่ายนะครับเราไม่ต้องไม่ต้องหากล้ามเนื้อจุดของเส้นประสาทที่อยู่ตรงนั้นมากนักเพราะว่าเราฉีดลงไปในกล้ามเนื้อเลยเพราะกล้ามเนื้อนี่มันมัดใหญ่นะครับเราสามารถที่จะฉีดลงไปได้โดยง่ายโดยที่อาจจะไม่ต้องใช้เครื่องตัวนี้ช่วย
อืมค่ะ อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ แสดงว่าถ้าเราฉีดด้วยตัวโบทูลินุมท็อกซินอาจจะไม่ต้องใช้เครื่องนี้ช่วยในการเอ่อนำทางไปก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ในในกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆเราอาจจะไม่ต้องใช้ตัวนี้นำทางนะครับแต่ว่าในกล้ามเนื้อมัดเล็กๆเองเนี่ยยังไงก็ใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าเนี่ยช่วยดีกว่านะครับหรือถ้าไม่มีจริงๆอาจจะใช้เป็นตัวอัลตราซาวด์
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะค่ะ อืม
เพื่อที่จะช่วยให้การฉีดเนี่ยมันแม่นยำขึ้นมาได้
แสดงว่าตอนนี้เรามีวิธีการรักษาก็คือมีทานทานยานะคะหรือว่าการฉีดยามีวิธีการรักษาภาวะอาการเกร็งอย่างอื่นไหมคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ก็เป็นในส่วนของการยืดกล้ามเนื้อ
ค่ะอ๋อค่ะ
นะครับ และถ้าเกิดว่าวิธีการเหล่านั้นล้มเหลวนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีวิธีการผ่าตัดนะครับก็เป็นการผ่าตัดก็เราก็จะปรึกษาทางแผนกกระดูกเพื่อที่จะผ่าตัดยืดกล้ามเนื้อยืดเส้นเอ็นเพื่อที่จะให้อาการเกร็งเนี่ยลดลงนะครับ
ผ่าตัด ค่ะ ค่ะ เอออาจารย์คะอย่างที่เราฟังอาจารย์พูดถึงเรื่องของวิธีการหลายๆวิธีในการรักษาการลดเกร็งนะคะไม่ทราบว่าถ้าสมมติว่าคนไข้ไม่สะดวกหรือว่าเอออาการเกร็งไม่เยอะเนี่ยสามารถทานยารักษาไปเองได้ไหมคะหรือว่าต้องเป็นอาการเกร็งระดับไหนถึงจะต้องมาพบแพทย์คะอาจารย์
ครับ ตามปกติแล้วคนไข้ประเภทนี้ก็จะมีมีหมอที่ดูแลอยู่แล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราทานยาตามปกติเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอาการเกร็งที่เป็นมากขึ้น
ค่ะ เป็นมากขึ้น
โดยที่เราไม่ทราบสาเหตุของการเกร็งนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ควรจะมาพบแพทย์
ที่อาจารย์บอกว่าเกร็งมากเนี่ยเราเราวัดยังไงคะ สมมติว่าเราเป็นคนไข้อยู่ที่บ้านเนี่ย เราจะทราบได้ยังไงว่าเออของเราเนี่ยเกร็งเยอะละ จะต้องมาพบแพทย์แล้วอะค่ะอาจารย์
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเราจะให้ดูจากการทำงานในการใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นหลักนะครับ
การใช้งานค่ะ
อย่างเช่นว่าเราเคยเดินได้เร็ว แล้วเดินช้าลงจากการที่มีขาเนี่ยกระตุกนะครับ
อ๋อ อืม
หรือว่าญาติเองก็ตามเวลาที่ขยับแขนคนไข้หรือขาคนไข้แล้วทำได้ยากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับอย่าอย่าเพิ่งไปหาเพิ่มอย่าอย่าพยายามเพิ่มยาด้วยตัวเองนะครับบางบางบางครั้งมันจะมีตัวกระตุ้นอย่างที่บอก
อ๋อค่ะ
บางบางรายก็จำเป็นจะต้องมาฉีดยาเราก็ควรจะพาคนไข้มานะครับ
อืมค่ะ อืม ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่มาร่วมสนทนาแล้วก็ให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากคนที่ท่านดูแลหรือตัวท่านเองนะคะ มีภาวะเกร็งที่อาจจะรบกวนชีวิตประจำวันนะคะ เอ่อ ให้มาพบแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ เพื่อที่จะประเมินแล้วก็ให้การรักษาที่ถูกต้องและก็เหมาะสมต่อไปนะคะ